หนูรู้สึกว่าเขาไม่ได้เมาอะค่ะ ถ้าคนจะเมาเขาไม่สามารถที่ปัสสาวะเสร็จปุ๊บแล้วก็มองซ้ายมองขวา ก็จะมีคนเห็นไหมถ้าเขาจะอุจจาระตรงนั้นนะคะ เมื่อเช้าหนูตื่นมาตอนประมาณ6 โมงเช้านั้นลงมาที่ได้กลิ่นอุจจาระและกลิ่นฉี่อยู่หน้าบ้าน เอ๊ะ หนูก็สงสัยว่า เป็นของใครกันแน่ ถ้าจะเป็นของสุนัขไม่น่าจะใช่ ถ้าจะเป็นวัวเป็นควายก็ไม่น่าจะใช่ที่จะมาเดิน หน้าบ้านที่ติดขนาดนี้อะค่ะ ทีนี้หนูก็เลยดูกล้องวงจรปิดอะค่ะ ทีนี้ดูของเมื่อวานนี้เวลาทุ่ม 51ซึ่งมีรถคันสีแดงฟอร์ดเรนเจอร์มานะคะเขามากันอยู่3คน คนขับก็คือแขกค่ะ แล้วก็ลงมาก่อนแล้วก็จะมีผู้หญิงนั่งข้างคนขับลงมาแล้วเขาก็เดินไป พอสักพักหนึ่งไม่ถึง1 นาทีค่ะ ก็มีผู้ชายใส่เสื้อสีขาวเปิดประตูข้างคนขับลงมา แล้วก็ ถอดกางเกงแล้วก็ปัสสาวะค่ะ พอปัสสาวะสักพักหนึ่งเขาก็ถอดกางเกงทำอุจจาระออกมาแบบหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ถ้าในความรู้สึกของหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าเขาไม่ได้เมาอะค่ะ ถ้าคนจะเมาเขาไม่สามารถที่ฉี่ปัสสาวะเสร็จปุ๊บแล้วก็มองซ้ายมองขวา ก็จะมีคนเห็นไหมถ้าเขาจะอุจจาระตรงนั้นนะคะ ฝากเตือนแค่คือความไม่เหมาะสมแค่นั้นค่ะ แล้วทีนี้เวลามันก็ไม่ได้ดึกมากนะคะ แค่ทุ่ม 51เองอ่ะคุณสามารถลงจากรถแล้วก็ข้ามถนนขอเข้าห้องน้ำก็ได้ค่ะ เพราะว่าตรงข้ามก็เป็นปากซอย คุณสามารถวิ่งข้ามถนนไปทำธุระของคุณตรงนั้นก็ได้อะค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ